ดีค่ะวันนี้เราจะมาแชร์เรื่องของตัวเลขรุ่นแบตเตอรี่นะแต่ละลูกนะว่ามีความหมายยังไงบ้าง อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นพูม่าตัวนี้ค่ะเป็นรุ่น 75B 24L นะคะ75 นี่หมายถึงกำลังของแบตเตอรี่นะคะ B หมายถึงความกว้างของแบตเตอรี่ที่เป็นกว้างขนาดนี้นะประมาณฝ่ามือหนึ่งนะคะ24 ก็คือความยาวของแบตเตอรี่นะคะ24 เซนนะแล้วก็ L ก็คือขั้ว L นะคะถัดมาจะเป็นแบตเตอรี่วาต้านะคะรหัส 65B 24L 65B กำลังของแบตเตอรี่ ความกว้าง B ความยาว 24 เซนนะขั้ว L นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออมรอนเราจะเห็นสังเกตว่าเป็นรหัส 46B 24L นะคะ46 ก็คือกำลังแบตเตอรี่จะน้อยกว่าของวาต้ากับของพูม่า B ความกว้างเท่ากันความกว้าง B นะคะยาว 24 เซนและเป็นขั้ว L นะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะที่เราจะได้ทราบนะคะว่าถ้า 2 ตัวเลขหน้ายิ่งสูงกำลังแบตยิ่งเยอะนะคะคำว่า B ก็คือเป็นความกว้างของแบตเตอรี่สำหรับเก๋งเล็กและเก๋งกลางนะคะสำหรับ